ขนาดลงทุน long term มา 3-4 ปีเนาะดูตลาดทุกวัน
Grow Together นะครับเราเติบโตมาด้วยกันนะครับทั้งทาง SCBM ทั้งทาง FINNOMENA แล้วก็ทางลูกค้าด้วย
เป็น portfolio ที่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดมองไปแล้วเนี่ยสร้างความแตกต่าง
มีรสมี flavor ของการลงทุนที่เป็น global portfolio จริงๆ
พอร์ตของเรานะครับ SCB Grow Together เนี่ยมีความยืดหยุ่นในแง่ของน้ำหนักของสินทรัพย์ต่างๆ หลาย asset class นะครับไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ทั้งไทยทั้งต่างประเทศนะครับพอมาจัดพอร์ตรวมกันหลายๆ asset class เนี่ยแล้วก็มีการปรับน้ำหนักเนี่ยมันก็จะช่วยให้กระจายความเสี่ยงนะครับในแต่ละช่วงเวลาได้ครับ
ในส่วนของ Thematic United เนี่ยกลยุทธ์หลักของเรานะครับจะมองอุตสาหกรรมที่เชื่อว่าเป็นอุตสาหกรรมใหม่ ดูดีที่สุด แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นมากที่สุดเนี่ยมาให้นักลงทุนได้ลงทุน สามารถลงทุนในลักษณะที่เป็นธีมได้ในระยะยาว แล้วก็มีการบริหารจัดการความเสี่ยงที่เหมาะสมครับ
อันนี้เป็นพอร์ตที่ทีมผู้จัดการกองทุน 10 กว่าท่านของเรานะครับดูแลการลงทุน เราบริหารพอร์ตเป็นองค์รวมจริงๆ เรา look through การลงทุนของเราถึงแม้ว่าจะถือกองทุนอยู่แค่ประมาณ 6-7 กองนะครับกองทุนต้นทางนะครับ60 กว่ากอง เราเป็นคนบริหารจัดการและตัดสินใจปรับพอร์ตให้กับลูกค้าตลอดเวลานะครับ